ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนกรมประมงกรณีปล่อยให้นายทุนทำปลาหมอคางดำแพร่ระบาดทำลายสัตว์น้ำอย่างล้างผลาญไปทั่วกว่า 25 จังหวัด โดยระบุว่ามายื่นฟ้องอธิบดีกรมประมง คณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฐานใช้ดุลพินิจโดยมิชอบและละเลยต่อหน้าที่ ปล่อยให้นายทุนใหญ่นำปลาหมอคางดำซึ่งเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เข้ามาในประเทศ จนเกิดการแพร่หลายไปทั่ว โดยไม่ยอมเอาผิดผู้นำเข้าต้นตอของปัญหาให้เป็นผู้รับผิดชอบ แต่กลับนำเงินภาษีของประชาชนไปใช้แก้ปัญหาแทน น็อตสลากพลัสแจ้งความเอาผิดมิจฉาชีพปลอมเพจ เอารูปไปหลอกขายกล่องสุ่มเว็บพนัน พบมีมากเกือบ 2,000 เพจ วอนประชาชนดูเพจแท้และเลขบัญชีจ่ายเงินต้องบมจ.เท่านั้นนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตสลากพลัสพร้อม2นักร้องชื่อดังและทนายความนำหลักฐานเข้าแจ้งความที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กล่าวโทษ ต่อกองปราบปรามหลังถูกมิจฉาชีพนำภาพถ่ายของพรีเซนเตอร์ที่โปรโมทไปหลอกจำหน่ายกล่องสุ่มและหลอกขายหวยใต้ดินในโซเชียล ซึ่งเป็นเพจปลอมกว่า 1,700 เพจ และมีคนใช้รูปโปรไฟล์ปลอมตัวเองและพรีเซนเตอร์ ทั้งฮายอภพร มนต์สิทธิ์คำสร้อย สุนารีราชสีมา และเจนนี่รัชนกกว่า 4,500 โปรไฟล์ รวมถึงการใช้เครื่องหมายของลอตเตอรี่พลัสในการหลอกลวงประชาชน โดยมิจฉาชีพจะนำรูปภาพไปตัดต่อเพื่อโฆษณาในเว็บพนัน หลอกขายกล่องสุ่ม หลอกขายหวยใต้ดิน สร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่หลงเชื่อ ถูกหลอกสูญเงินหลักหมื่นถึงหลักล้านบาท นายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเปิดกิจกรรมวิ่งโครงการ All for One Run for the King ที่กกท.และอบต.บางปลา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ กิจกรรมนี้เป็นความร่วมมือของ 3 หน่วยงาน ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 1 และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นทองอุไรจำนวน 1,000 ต้น ตามโครงการรวมใจพักรักในหลวง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงค่ำได้ร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย ทนายปราบโกงร้องปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมสั่งปิดโรงงานแป้งมันหลังดื้อปล่อยน้ำเสียลงที่สปก.โคราชแม้ผู้บริหารจะมอบตัวรับทราบข้อหากับตำรวจปปป.แล้วก็ตาม นายกฤษดาอินทามระฉายาทนายปราบโกงเดินทางมายื่นหนังสือถึงดร.ณัฐพลรังสิพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ขอให้มีคำสั่งปิดโรงงานแป้งมันฉาวในจังหวัดนครราชสีมา หลังมีการลักลอบปล่อยน้ำเน่าเสียลงไปในที่ดินของสปก.เนื้อที่ 617 ไร่ สร้างความเดือดร้อนชาวบ้านไม่สามารถทำเกษตรกรรมได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์และจับกุมผู้กระทำความผิดได้แล้ว แต่จากการตรวจสอบยังพบว่าโรงงานยังคงปล่อยน้ำเสียลงที่ดินสปก.อยู่ จึงร้องกระทรวงอุตสาหกรรมให้สั่งปิดโรงงานดังกล่าวด่วน
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ